กรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นเป็นยุคแห่งการก่อร่างสร้างเมืองอย่างแท้จริง ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีทรงพยายามฟื้นฟูขวัญและกำลังใจให้กับประชาชนที่ยังหวาดผวากับศึกพม่าเมื่อครั้งเสียกรุงศรีอยุธยา อีกทั้งทรงแก้ไขปัญหาเรื่องปากท้องของประชาชน และทรงให้ความสำคัญกับการค้าเพื่อสร้างความเข้มแข็งของการคลัง แม้ช่วงระหว่างการรวบรวมความเป็นปึกแผ่นของชาตินี้ สยามต้องผจญกับศึกสงครามรอบบ้านไปจนถึงการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตก แต่ด้วยพระอัจฉริยภาพของพระมหากษัตริย์ไทยที่ทรงดำเนินการต่างๆอย่างรอบคอบ ใช้วิธีการทางการทูตอย่างชาญฉลาด จึงทำให้สยามรอดพ้นจากการเสียเมืองและการตกเป็นเมืองขึ้นจนถึงทุกวันนี้ และนี่คือกว่าจะเป็นไทย